จากช่อง สาม Chi Family นะคะ วันนี้นะคะเราพานาชิมาหาหมอฟันครั้งแรกค่ะ ที่ Homey Dental Clinic นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเจอโซนที่เป็นแบบเหมือนโซนเด็กนะคะ เนี่ย เข้ามาดูมีของเล่นเด็ก มีประตูเด็กด้วยนะ ว้าว นี่นาชิอยู่ข้างในแล้ว อืม ข้างในก็จะมีของเล่นเด็กนะคะ มีสไลเดอร์ด้วย อ่า เด็กมาที่นี่ก็จะแบบว่าชอบกันนะ อย่างเฮีย puchi เฮีย kinchi เคยมาแล้วก็แบบว่าชอบมาก ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับคุณหมอธงชัยนะคะ วชิระโรจน์ไพศาลนะคะ หรือคุณหมอเฮาส์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำคลินิกค่ะ ว่าคลินิกมีคอนเซ็ปต์ยังไง
คลินิกเหรอฮะ คลินิกนี้ก็จริงๆมีมีสองส่วน
ค่ะ
คือส่วนที่เป็นผู้ใหญ่กับส่วนที่เป็นเด็ก
ค่ะ
ส่วนที่เด็กเนี่ยเราเรียก home Homey Kids แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของเด็กก่อนแล้วกันของเด็กเนี่ยเราก็อยากให้เด็กเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสบายเหมือนอยู่บ้าน
ค่ะ
ก็ชื่อคลินิกเป็น Homey นะเหมือนเหมือนบ้าน
ค่ะ
มันก็เน้นว่าตัวที่เป็นตัวที่เป็นเพดานให้เด็กเนี่ยจะกว้างขวางใหญ่โตมาก ให้เด็กรู้สึกว่ามาแล้วแบบว่ามันน่าสนุกอะแล้วอยากให้การมาทำฟันเป็นเรื่องสนุกด้วย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับในในในคลินิกทั้งหมดที่พยายามทำทำตัวห้องทำฟันให้ดูดูดูเป็นมิตรกับเด็ก
ค่ะ
เด็กมาแล้วเด็กชอบ
ใช่
ก็ถ้าสมมติเด็กมาเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่าเออที่เนี่ยไม่ได้ดูน่ากลัวดูเคร่งขรึม
อืมค่ะ
ความอะไรนะวิตกกังวลก็ก็จะลดลง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นคอนเซปต์ร้านที่อยากให้เด็กมาทำฟันแล้วมีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นหมอฟันเด็กที่นี่ที่มีหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะคล้าย
ค่ะ
ๆ กันก็หมายความว่า พอมาถึงเนี่ยเราก็จะไม่รีบที่จะทำฟัน แต่ว่าจะรู้จักกันก่อน
อืม ค่ะ
สอนแปรงฟันบ้าง คุยเรื่องการกินเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง ซึ่งมีผลในเรื่องของการที่จะให้คำแนะนำเป็นเรื่องป้องกันด้วย คือที่นี่อาจจะไม่ได้เน้นว่ามาถึงไม่ต้องทำฟันเลย
อืม ค่ะ
จะทำฟันให้ได้อะไรเงี้ย แต่ให้เด็กคุ้นเคย
<chuckles>
แล้วก็เด็กชอบ
ค่ะ
บางทีมาครั้งแรกก็อาจจะขัดฟันไปให้เด็กรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งค่อยเริ่มเคลือบร่องฟันซี่สองซี่อะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆขยับไป
ค่ะ อืม
เด็กจะมีความสุขในการทำฟัน
ค่ะ ค่ะ แล้ว concept ส่วนที่เป็นของผู้ใหญ่
ส่วนผู้ใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ดูเป็นไม่ดูเป็นเหมือนเด็กแบบนี้
ค่ะ
ก็คือเราเป็นเป็น homey ผู้ใหญ่เราก็จะเน้นให้มีหมอทันตแพทย์ที่เป็นทั่วไป ทันตแพทย์เฉพาะสาขา ก็มีสาขาจัดฟันที่เป็นทันตแพทย์ที่จบมาเฉพาะจัดฟัน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำรากเทียม ฟันเทียมอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ
อืม
ก็ตอนนี้เดือนหน้าเดือนหน้าเราก็จะแยกโซนชัดเจนนะ ข้างล่างนี้จะเป็นเด็ก ขยายเด็กเพิ่ม
อ๋อ
แล้วผู้ใหญ่อยู่ข้างบน
ค่ะ
นั้นความเป็นความที่ผู้ใหญ่มาทำฟันก็จะรู้สึกรู้สึกสบาย
อ๋อ
อาจจะคือผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ชอบเด็ก
อา
นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
แยกกันเลยฮะ เด็กอยู่ข้างล่างไปแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะอยู่ข้างบน
อืม ก็คือจะเพิ่มโซนเด็ก คือเพิ่มห้องเด็กด้วยไหมคะ?
เพิ่มห้องเด็กด้วยครับฝั่งนู้นก็จะเพิ่มห้องเด็กอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าโทรมาจองที่นี่นี่แบบคิวเต็ม คิวแน่นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้มีหมอเด็กหมอเด็กเต็มทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็คิวก็เริ่มยาวขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เลยเพิ่มเพิ่ม unit เด็กอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ โอเค
ซึ่งอันนี้ต้องต้องเดือนหน้ามาดูครับ อันนี้
<chuckles>
น่าจะเป็น unit ตัวเดียวในประเทศไทยครับเพราะว่าสั่งนำเข้าเข้ามา
อืม คือเหมือนกับอันนี้ไหม
เฉพาะ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะ อีกแบบหนึ่งเลย
อีกแบบหนึ่งครับ เหมาะสำหรับเด็กผู้ชาย เป็นความลับ
อ๋อ <chuckles> เดี๋ยวต้องพามา พาเฮีย ๆ มาดูค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวถามเป็นความรู้นิดหนึ่งนะคะว่าเด็กอะค่ะควรจะหาหมอฟันตั้งแต่อายุเท่าไรคะ?
เด็กควรจะหาหมอฟันตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่อถ้าโดยทั่วไปทันตแพทย์จะแนะนำให้มาเอ่อตอนที่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้น
ค่ะ
เจ็ดแปดเดือนนะ
อืม ค่ะ
การว่าการมาพบหมอฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมาทำฟัน
ค่ะ
แต่แปลว่ามาคุยกัน
อืม
สมมติว่าพามาตอน แปดเก้า เดือนขึ้นสองซี่นะฮะหมอฟันเด็กก็จะถามว่าตอนนี้ยังกินนมแม่อยู่ไหมหรือกินนมขวดหลับคานมขวดไหม
อืม ค่ะ
นะแปรงฟันยังไงทำความสะอาดยังไงอะไรเงี้ยซึ่งข้อมูลเหล่านี้พอมาคุยกันเสร็จก็จะมีคำแนะนำให้ไปป้องกันไม่ให้เด็กฟันผุ
อืม
หมายความว่าถ้ามาเร็วตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นคุยกันแล้วกลับไปเปลี่ยนวิธีดูแลลูก
ค่ะ
ถึงเวลาสามขวบมาเนี่ยเด็กไม่ฟันไม่ผุเลย
ค่ะ
ถึงตอนนั้นสามขวบก็เป็นอายุที่เด็กจะร่วมมือทำฟันได้
อืม ค่ะ
เราก็จะทาฟลูออไรด์จะเคลือบร่องฟันได้โดยที่เด็กไม่ร้อง
อืม แล้วอย่างของนาชิอะค่ะ คือตอนเนี้ยก็คือกินนมแม่ แล้วก็กินตอนกลางคืนด้วย
หลายรอบด้วย
ใช่ค่ะ อย่างงี้คือแนะนำยังไงดีคะ
เอ่อนมแม่เนี่ยมันจะมีน้ำตาลในนมแม่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีงานวิจัยที่พบว่าเด็กต่ำกว่าขวบหนึ่งเนี่ยถ้ากินนมแม่กลางคืนเนี่ยไม่ได้มีผลเสียเรื่องฟัน
ค่ะ
แต่เกินขวบไปเนี่ยถ้าตื่นมากินบ่อยๆหลายรอบเนี่ย
ค่ะ
มีเขาเรียกอะไรฮะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดฟันผุเนี่ยมากขึ้น
อืม อืม
หมายความว่า อยากให้เลิกครับ
<chuckles> ก็ควรจะเลิกใช่ไหมคะ หลังจากหนึ่ง
ถ้า
ขวบ
เอ่อแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้ายังติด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 นมแม่จริงเนี่ยเราก็ให้ก่อนนอนก็ให้กินเร็วขึ้น
อืมค่ะ
แล้วกินเสร็จยังไม่ให้หลับฮะสมมติเช่นเคยกินสามทุ่มแล้วหลับเลยก็กินสองทุ่มดูดนมแม่เสร็จปุ๊บ
อืม ค่ะ
ไปวิ่งเล่นไปคลานเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็จับแปรงฟัน
อืม
แล้วสามสี่ทุ่มค่อยหลับ
ค่ะ
ส่วนกลางคืนถ้าตื่นมาแล้วร้องเนี่ยฮะอันนี้ต้องคุณแม่ต้องใจแข็งๆนะจะจะอุ้มจะปลอบจะยังไงก็ได้เนี่ยฮะแล้วเขาก็จะต้องคิดก่อนว่าเขาไม่หิวอะแต่ตื่นขึ้นมาเพราะความเคยชิน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราปลอบเขาทำให้เขาเงียบได้ โดยไม่ให้นมแม่นะฮะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้ซ้ำหลายๆวันนะครับ
อืม
แล้วเขาก็จะตื่นน้อยลงแล้วไม่ตื่น ขึ้นขึ้นกับเด็กนะนาชีนี่ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
เด็กบางคนเก่งๆก็ได้สักเจ็ดวันสิบวันเลยนะฮะร้อง
<chuckles>
เด็กบางคนทำแค่สองวันก็เลิกเลยก็มี
อืม เพราะว่าของเฮียเขาอะค่ะ ก็ ก็ให้เลิกตอนประมาณขวบกว่า ๆ เพราะว่าต
ยากยากไหมฮะต้องทำ
ไม่ยากค่ะ คือแบบเหมือนเลิก คือบอกเอาไว้ก่อน คือบอกแบบเป็นเดือนเลยนะคะว่าจะไม่ให้กิน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพอ พอ พอเริ่มอะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็ไม่ร้อง
ไม่ร้องค่ะ แต่ว่าก็สัก คือจะร้องแบบนิด ๆ อะค่ะอืม
นิดๆหน่อยๆอ่าดีครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะหาย
ส่วนใหญ่เลิกเลิกนมแม่ตอนกลางคืนเนี่ยขึ้นกับความความเข้มแข็งของคุณแม่ คือคุณแม่บางคนเนี่ยที่นี่ประสบการณ์หมอนะฮะคุณแม่บางคนแบบว่าพอลูกร้องนิดเดียวแบบใจอ่อนอะไรเงี้ยอันนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคือถ้าเราใจแข็งแข็งไว้นะฮะ
<chuckles> ค่ะ อะ <chuckles> ค่ะ
ประมาณนี้ฮะสามสี่วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเลิกได้
อืม ค่ะ โอเค แล้วควรจะ เอ่อ หาหมอถี่แค่ไหนคะ ทุก หก เดือน
เอ่อโดยทั่วไปนะเป็นทุกหกเดือนยกเว้นบางคน
ค่ะ
หมายความว่าสมมติสมมติว่ามีเด็กมาคนหนึ่งเนี่ยแล้วปรากฏว่าดูดนมขวดกลางคืนหลายรอบแล้วก็อมข้าวด้วยอมข้าวนี่ก็ฟันผุนะฮะ
อืม ค่ะ
อมเรื่อยๆแล้วข้าวเอ่อข้าวมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วหวาน
อ
ถ้าดูดนืมขวดกลางคืนอมข้าวด้วยอย่างเงี้ยเอ่อโดยทั่วไปหมอฟันเด็กก็จะนัดเป็นสี่เดือน
ม อ๋อค่ะ
สี่เดือนเพื่อมาทาฟลูออไรด์เพื่อมาตามผลว่าเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมการกินได้ไหมคือใจใจของหมอฟันเด็กส่วนใหญ่คือไม่อยากให้ไม่อยากให้เด็กฟันผุ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่คือนัดมาตามความเสี่ยงถ้าเสี่ยงต่อฟันผุมากก็มาบ่อย
ค่ะ อื
ถ้าเสี่ยงน้อยก็อาจเจอกันหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ม โอเค
เพื่อป้องกันไม่ให้ผุครับ
ค่ะ ได้ <chuckles> งั้นเดี๋ยวเรา มาทำฟันนาชิกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคไหม
ฮะ ลองดูครับ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะร้องหรือเปล่า
<laughs> แต่แต่ต้องไม่ฮะต้องดูว่าจะร้องมากร้องน้อยฮะ
อ๋อ ยังไงก็ร้องอยู่แล้ว
เด็กเด็กเด็กต่ำกว่าสามขวบนี่ร้องทุกคน ร้องทุกคนนะมีแต่ร้องมากกับร้องน้อยแต่ถ้าสามขวบแล้วเนี่ยถ้าเกินสามขวบขึ้นไปเนี่ยหมอฟันเด็กจะสามารถทำให้เด็กไม่ร้องได้
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าต่ำกว่าสามขวบร้องทุกคนนะอันนี้เป็นธรรมชาติเขา
อืม ค่ะ โอเค
นะครับเดี๋ยวลองดูครับใช่
ได้เลยค่ะ
จบโอเคเก่งมากดูแลไม่ยอมให้แปรงฟัน อ่าฟันขึ้นสี่ซี่
เนี่ยเหมือนซี่เนี้ยจะขึ้นอีเฮิม
ใช่ครับ
ก็เลยรอตื่น ตื่นตอนกลางคืนบ่อยค่ะ
โอเค คุณแม่แปรงดีครับเดี๋ยวหมอให้ดูนะครับ
ค่ะ
เวลาแปรงให้ฟันให้เขาเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยฮะ แหวกแหวกแหวกขึ้นมาใช่ถูอย่างนี้
ค่ะ <laughs>
ถูด้านนอกอย่างนี้นะฮะถูไปถูมาสักยี่สิบสามสิบครั้ง
ค่ะ
อ่าเก่งจังแล้วก็แล้วก็กลับมาด้านในฮะ นี่ กลับมาถูด้านในอย่างนี้แล้วเขาก็จะเขาก็จะแข็ง ใช่ใช่
เอ
เก่งจังเก่งจัง
๋
ถูแบบนี้ฮะแล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกัน เราก็ใช้นิ้วแหวกออกมาแล้วก็ถู
ค่ะ
ถูด้านนอกแล้วก็ถูด้านใน ใช่เก่งมากขอประกอบหน่อยจ้ะ
เก่งจังเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเช็ดจุ๊บ จุ๊บ ถ้าแปรงจริงเราใส่ยาสีฟันเสร็จก็ใช้ผ้าเช็ดแล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้เองครับ
ค่ะ อืม
ไม่ยาก
นาชิหาหมอฟันเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของนาชิเลย ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆ คลินิก Homey Dental Clinic นะคะ ก็แบบว่าสถานที่โอเคมากๆเลยค่ะ เออมีแบบโซนเด็กให้แบบเด็กแบบรู้สึกผ่อนคลายเนอะมาหาหมอฟันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปค่ะ Homey Dental Clinic นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยบางละมาดนะคะ ก็คือหลังสมาคมปักใต้ค่ะ เข้าซอยมานะคะ ก็นิดนึงค่ะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามกับเซเว่นนะคะ ก็ถึงเลย เออ มีที่จอดรถให้ด้วยค่ะ ยังไงสะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ หมอม้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หมอม้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ